Hi-Kool ตั้งเป้าปี 2566 เพิ่มมาร์เก็ตแชร์ด้วยฟิล์มกรองแสงสำหรับรถ EV ส่ง 3 ฟิล์มกรองแสง Ceramic Black Night Beyond Ceramic Blue Alpha ลงตลาดแข่งขันภายใต้แคมเปญ Hi-Kool EV Film Digital Friendly for EV Car ชูจุดขายสำคัญ เป็นฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัล มั่นใจยอดขายเติบโตตามเทรนด์รถ EV ที่กำลังมาแรงในขณะนี้
ในไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าบิลบอร์ดแล้วก็ outdoor ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็น่าจะเห็นกัน
ก็เท่าที่เก็บ feedback จากตัวแทนก็ทุกคนผมก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวฟิล์มครับ แล้วก็ด้วยราคาที่มันไม่ได้ เกิน เรียกว่าเกินเอื้อมอะครับ แล้ว เปอร์เซ็นต์การความร้อนดีเท่านี้ครับ ก็ feedback เท่าที่อยู่ในตลาดตอนนี้ก็ถือว่าดีมากครับ ก็สำหรับราคาตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะครับ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทสำหรับรถไซส์เล็กครับ ก็สำหรับ ผู้ที่สนใจที่จะติดตั้งฟิล์มกรองแสง Hi-Kool นะครับ ไม่ว่าจะทั้งในงานหรือว่านอกงานเนี่ย คือในงานเราก็จะสามารถมาพบกันได้ที่มอเตอร์โชว์ปีนี้ แล้วก็จริงๆก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยครับของ Hi-Kool ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram TikTok ทุกช่องทางครับ แล้วก็สำหรับภายนอกเนี่ยเราก็จะมีตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศกว่า 2,000 ที่ครับ จริงๆก็สามารถเข้าไปได้ทุกที่เลยครับ
มอเตอร์โชว์นะคะก็เราก็มีโปรโมชั่นลด 40-45% นะคะแล้วก็มีของสัมมนาคุณต่างๆในงานนะคะก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ สามารถติดตาม เพจ Facebook Hi-Kool Film Thailand ได้นะคะในนั้นนะคะแล้วก็จะมี IG กับ TikTok ด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารตรงนั้นได้